วันนี้พรรคประชาชนมีประชุมสสนัดพิเศษนะคะ วาระก็คือช่วยคนอื่นตั้งรัฐบาล วันนี้เรายังไม่มีมติใดๆนะคะ แต่คิดว่ามันคงมีหลายๆคำถามที่ค้างคาใจพ่อแม่พี่น้องประชาชน ทำไมต้องเลือกพรรคเพื่อไทย ทำไมต้องเลือกพรรคภูมิใจไทย ไม่เลือกได้ไหม ทำไมไม่เรียกร้องให้ยุบสภา ทำไมไม่ร่วมรัฐบาล ไม่กลัวโดนหลอกหรอ แล้วเรื่องสุชาติจะเอายังไง เริ่มต้นแบบนี้นะคะ คือตอนนี้เราไม่มีรัฐบาลตัวจริง เพราะว่าคุณแพทองธารนายกรัฐมนตรีถูกศาลรัฐธรรมนูญสอย อำนาจก็เลยกลับมาอยู่ที่สภา ต้องมีการฟอร์มรัฐบาลใหม่ เลือกนายกรัฐมนตรีคนใหม่ คำถามแรกก็คืออะไรดีที่สุดสำหรับประเทศไทยตอนนี้ ปัญหาใหญ่ๆในประเทศตอนนี้มีอะไรบ้าง อันดับหนึ่งเลยคือเรื่องชายแดนที่ยังแก้ไม่ตก อันดับสองคือเรื่องภาษีทรัมป์อันดับสามคือปัญหาเศรษฐกิจที่เรื้อรัง และทั้งสามปัญหานี้ต้องการรัฐบาลที่มีความชอบธรรมสูงมาก ในการที่จะมาแก้ไขปัญหา ทุกคนลองนึกภาพตามนะคะ ถ้าพรรคเพื่อไทยกลับมาเป็นแกนนำในการจัดตั้งรัฐบาล เราจะสามารถแก้ไขปัญหาชายแดนไทยเขมรได้หรือไม่ ต้องยอมรับกันตรงๆก่อนว่าส่วนหนึ่งที่ปัญหาชายแดนมันลุกลามบานปลาย คนในตระกูลชินวัตรมีส่วนเกี่ยวข้อง ต่อมาเรื่องภาษีทรัมป์และปัญหาเศรษฐกิจ คุณคิดว่าถ้าพรรคภูมิใจไทยขึ้นมาเป็นแกนนำจัดตั้งรัฐบาลจะแก้ไขปัญหานี้ได้หรือไม่ ส่วนพรรคประชาชนเราไม่มีแคนดิเดตนายกเหลือแล้วค่ะ คุณพิธาลิ้มเจริญรัตน์แคนดิเดตนายกคนเดียวของเราหลุดจากตำแหน่งไปพร้อมกับการยุบพรรคก้าวไกล ดังนั้นสิ่งที่ดีที่สุดสำหรับประเทศไทยตอนนี้คือ ยุบสภาก็คือนำหน้าให้กับพ่อแม่พี่น้องประชาชนได้เลือกตัวแทนของเขาที่จะเข้ามาแก้ไขปัญหาใหญ่ๆในประเทศ ทุกคนเห็นด้วยไหมว่าควรจะมีการยุบสภาเพื่อเลือกตั้งใหม่ให้เร็วที่สุด แล้วเราจะไปถึงการยุบสภาได้อย่างไร หลายคนบอกว่าพรรคประชาชนต้องเรียกร้องให้มีการยุบสภา ขอโทษนะคะ เราเรียกร้องให้มีการยุบสภาตั้งแต่มีคลิปเสียงของคุณแพทองธารหลุดออกมา แต่มันไม่เคยเกิดขึ้น แล้วก็เรียกร้องมาตลอดจนถึงวันนี้ ถ้าพรรคเพื่อไทยอยากจะยุบสภาวันนี้ เราไม่ขวางสนับสนุนเต็มที่ แค่พรรคเพื่อไทยต้องมีความกล้าหาญก็ต้องทูลเกล้าเพื่อขอให้มีการยุบสภา ก็ต้องรอดูว่าในหลวงจะลงพระปรมาภิไธยหรือไม่ซึ่งมันก็ถกเถียงกันมากมายเรื่องข้อกฎหมาย การยุบสภาคือทางออกที่ดีที่สุดสำหรับประเทศไทยตอนนี้ แต่ทำยังไงมันถึงจะเกิดขึ้น ดังนั้นมันก็มาสู่ข้อถกเถียงที่ว่าพรรคประชาชนควรจะทำอะไรหรือไม่เพื่อให้เกิดการยุบสภาโดยเร็วที่สุด มันก็เลยมาสู่ข้อถกเถียงที่ว่าเฮ้ยทำไมเราต้องไปเสนอตัวช่วยภูมิใจไทย หรือว่าช่วยพรรคเพื่อไทย ซึ่งไม่ว่าเลือกทางไหนพรรคประชาชนก็โดนด่าเละเทะแน่นอน และพวกเราก็ตระหนักในข้อนี้ดี แต่ถ้าเราอยู่เฉยๆเหมือนที่หลายๆคนต้องการจะเกิดอะไรขึ้นฉากทัศน์แรกคือพรรคเพื่อไทยกลับไปจัดตั้งรัฐบาลงอนแง่นรัฐบาลที่มันเสียงปริ่มน้ำแบบนี้ มันก็ยืนยันแล้วว่ามันไม่สามารถที่จะแก้ไขปัญหาอะไรให้กับพ่อแม่พี่น้องประชาชนจริงๆจังๆได้เลยเพราะว่าประชุมสภาแป๊บๆเดี๋ยวก็ล่มผ่านกฎหมายอะไรก็ลำบากแม้กระทั่งกฎหมายที่เป็นกฎหมายเรือธงของคุณก็ไม่สามารถที่จะผ่านได้ข้าราชการก็ใส่เกียร์ว่างเพราะว่ารัฐมนตรีเนี่ยก็ไม่มีสมาธิในการทำงานเดี๋ยวต้องมาภาวะพะวงว่าจะต้องมีการเช็คเสียงในสภาเกิดขึ้นฉากทัศน์ที่สองก็คือพรรคเพื่อไทยกับภูมิใจไทยกลับไปร่วมมือกันจัดตั้งรัฐบาลขวดกันขนาดนี้มันจะตั้งรัฐบาลสำเร็จไหมอ่าแล้วสมมติว่าสำเร็จท่านอยากจะมีรัฐบาลที่มีสองพรรคนี้บริหารประเทศไปอีกสองปีไหมฉากทัศน์ที่สามถ้าไม่มีใครสามารถรวมเสียงได้เลย พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชากลับมาค่ะ และเขาจะมาพร้อมกับอำนาจบางอย่างที่สามารถหลอมรวมภูมิใจไทยกับเพื่อไทยให้เลิกตีกันได้ แต่ท่านจะเอาแบบนี้ไหม และฉากทัศน์ที่สี่คือการมีนายกคนนอก ซึ่งไม่ได้มาตามแนวทางของประชาธิปไตย มันจะยิ่งทำให้ประเทศเรานิติรัฐนิติธรรมเละเทะไปมากกว่าเดิม ประชาชนหลายท่านอาจจะบอกว่าเอาเลยเอาประยุทธ์กลับมาเอานายกคนนอก ให้ประเทศมันเละเทะไปเลย มันเป็นเกมการเมืองที่สนุกดูแล้วมันสะใจดี แต่ในฐานะนักการเมืองที่เราอยากจะเข้ามาแก้ไขให้ประชาธิปไตยมันกลับมาอยู่ในรูปในรอยของมัน เราไม่สามารถปล่อยที่จะให้เป็นแบบที่สามหรือแบบที่สี่ได้จริงๆ